งบ 6 ล้านจะทำอะไรได้บ้างที่เวียดนาม ถ้าได้ยินเสียงแตรก็คือจะไม่ต้องตกใจเลย 67,000 ดองนะคะสำหรับมื้อนี้ เอ้ยอะไรเนี่ย เรือกระด้งนะคะ คนละ100,000 ดอง มังกรตัวเบ้อเร่อเลย แล้วนี่ก็น่าจะเป็นหอยงวงช้างมั้ง 1,600,000 ดองนะคะ
Littlebeam Channel.
ตอนนี้บินก็อยู่กันที่เวียดนามแล้วนะคะ คอนเทนต์ที่บินจะมาทำวันนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ บินจะมาใช้ชีวิต 10,000 บาทที่เวียดนามค่ะทุกคน เรามาดูกันว่าเราจะได้ไปไหนบ้าง ได้ทำอะไรบ้าง ได้กินอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ชีวิตของเขาที่เนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมารู้กันคลิปนี้เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวบินต้องบอกก่อนว่าบีมไปแลกเงินมาแล้วนะคะ เป็นเงินดองนะคะทุกคน 10,000 บาทตอนนี้ที่บีมแลกมาก็จะได้ประมาณ6 ล้านดองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ชีวิตด้วยเงิน 6 ล้านนะคะทุกคน พูดเลยว่ากินหรูอยู่สบายแน่นอน บีมมาพักที่พักหลุยส์โมอพาร์ตเมนต์นะคะทุกคน ที่พักที่เนี่ยคือห้องใหญ่มากนะคะ เป็นห้องแบบ Connect Room นะคะ มี 2 ห้องนอนใหญ่ แล้วก็ 2 ห้องน้ำด้วย แล้วก็มี 1 ห้องโถงที่ใหญ่มากๆนะคะ คือถ้ามากับเพื่อนอะคือหารกันแล้วอยู่ด้วยกันในห้องนี้คือสบายมากๆเลย บีมมากับเพื่อนรวมตัวบีมด้วยอ่ะจะเป็น 4 คนนะคะทุกคน แล้วก็หารกันเบ็ดเสร็จแล้วจะตกคนละ 675 บาทต่อคืนนะคะ ก็คืออยู่ในงบที่โอเคนะ แล้วก็ได้ห้องที่แบบหรูมาก กินหรูอยู่สบายพูดเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะทริปของเราจะเป็นอะไร เราจะไปไหน เราจะกินอะไร เราจะรู้กันในคลิปนี้เลยว่างบ 6 ล้านจะทำอะไรได้บ้างที่เวียดนาม โอเคไปกันเลยค่ะ นี่คือรถที่เราเช่านะคะทุกคน นี่ก็คือพี่โชเฟอร์ของเรา นี่การขับรถของเขาอ่ะ เขาจะขับด้านซ้าย คือ มาครั้งแรกก็คือตกใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไม่ทันตั้งตัว ต่อไปเราจะไปกินข้าวกัน เขาจะพาเราไปกินมั่นมี เขาบอกว่า คนไทยชอบนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดู
นี่ไง
เนี่ยทุกคนเนี่ยถนนเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราจะต้องขับด้านขวา ซึ่งตอนที่นั่งครั้งแรกคือตกใจเนี่ยแบบโอ้ย อย่างนี้เลย แล้วก็แบบจอดด้านนี้ก็คือแบบก็ต้องเบี่ยงมา แล้วที่เนี่ยคนจะบีบแตรกันแบบเป็นเรื่องปกตินะคะ ถ้าได้ยินเสียงแตรก็คือจะไม่ต้องตกใจเลย
ข้างหน้าคืออะไรอ่ะ
ข้างหน้าคือทะเลแล้ว
ข้างหน้าคือทะเลแล้วเหรอ
ใช่ เพราะว่าที่พักเราอยู่ติดกับทะเล เดินมาประมาณ 500-600 เมตรก็
เดี๋ยวเติ้ล จะขูดกับรถข้างๆเราป่ะเนี่ย เหมือนอยู่ที่ไหนครับ
พัทยา
จริงเหมือนอยู่พัทยา
เหมือนอยู่พัทยาแต่เป็นเวอร์ชั่นที่แบบ
ผสม เกาหลีกรุบ
ผสมเกาหลีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือบ้านเมืองเขาสะอาดเขามีสายไฟแบบบ้านเรานะแต่ว่าสายไฟเขาจะไม่พันกันแบบ อย่างเงี้ยทุกคนคือเขาจะเรียงตัวกันแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
โอ้ย
So when you finish the Hội An, you call me.
Yeah, I will call you.
I meet up you.
Okay, see you.
โอเค
ไป
ก็คือเดี๋ยวเราไปกินข้าวร้านนี้แล้วเราก็เดินเล่น
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราไปเรือกระด้งก่อนแล้วค่อยกลับมาเดินเล่น
แล้วก็กลับมา
อ่า
เพื่อ
เดินเล่น
กันฝน
โอเค
อ่า ไปพาข้ามถนนหน่อยครับทุกคน
อ่ะเดินเลย
คือบีมสั่งเป็นขนมปังเบคอนไป สั่งเป็นเมนูนี้ก็ 30,000 ดองนะคะแล้วก็เป็น นี่น้ำมะพร้าว 30,000 ดอง แล้วก็ค่าอะไรอีกขนมปังแล้วก็เนื้อนกกระจอกเทศอันเนี้ยเราซื้อมาอันนึงเพื่อแบบชิมแบ่งกันก็จะตกเป็น 67,000 ดองนะคะสำหรับมื้อนี้ตีเป็นเงินไทยก็คือ100 บาทค่ะ100 บาท
มื้อเช้าของเรานะครับ
มื้อเช้าของเรา100 บาทคือถูกมากเดี๋ยวเรามาลองชิมกันอีกทีว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะทุกคน
เราได้มะพร้าวไปลูกเลย
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยว่ะ
รสชาติประมาณไหน
ขนมปังกรอบนอกนุ่มในแล้วก็ข้างในซอสอร่อย ของแต่มันมีหมูเบคอนมีพริกไทยอะไรประมาณเนี้ย มีไก่ด้วยมั้งมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย เนี่ย
นี่ของบีมก็ประมาณนี้
กรอบด้วย อันนี้จะหล่น
ของบีมเป็นเบคอน
นี่นะคะ
เป็นลูกกรอบด้วย
เป็นเบคอนข้างในมีหมูสับมีหมูสับมีผัก
ก็ซอสไหมครับ
มีแตงกวา
เดี๋ยวชิมหน่อย บาทไหม โคตรเยอะ ย้ำแล้วสิ
อืม
หมดทั้งอันแล้ว
อืม
จะดึงเนื้อทั้งแผ่นมาออกมา
เบคอนมันยาวไง
เฮ้ยของเรามันมีหมูยอด้วยป่ะ
เออมีหมูยอด้วย มีหลายรสชาติ
อร่อยมาก อร่อยมาก
ขนมปังเนื้อนกกระจอกเทศ สีก็เหมือนตับเลยอ่ะ เหมือนตับปะสีอ่ะ
ใช่ไหม อืม
1 2 3
Hi coconut
เหมือนหมูเลย
เหมือนหมู
เหมือนหมูเลย
มันหมูปรุงรสมันหมูปรุงรสมาแล้ว
เหมือนหมูหมัก
ใช่ แต่จะมีกลิ่นเล็ก
เนื้อไม่เหนียว
ๆมีกลิ่นเล็ก
มีกลิ่นแปลกๆนิดนึง
ต้นตัดขึ้นเลย
ๆมัน
เนื้อไม่เหนียวเลยทุกคนอร่อย อันนี้เราก็จองไว้เรียบร้อยแล้ว พอมาถึงปุ๊บเราก็บอกคิวเขาเรียบร้อยแล้วเราก็จะลงเรือกระด้งกัน
เขาเรียกว่ามันคือสวนมะพร้าว
อ่าใช่
สวนมะพร้าวเพิ่งดูดิ
มะพร้าวต้นเล็ก
ใช่มะพร้าวต้นเล็ก เหมือนมี
ไหนมะพร้าว
พวกนี้ เขาเรียกว่าที่นี่คือสวนมะพร้าว
อ๋อจริงเหรอ
เขาบอกว่าเขาจะพาเราไป Coconut Forest ซึ่งก็เนี่ยเขาคือที่นี่
อ๋อก็คือที่นี่
อืม
มะพร้าว4ต้น
ใช่ก็เรือ
ก็คือเป็นสวนแล้ว
ไม่ข้างในไงข้างใน
<laughs>
โอ้บีมสหายเราไปหมดแล้วอ่ะ
ไปหมดแล้ว ต่อไปเป็นตาเรานะคะ
ใช่ ขึ้นได้ไหม ค่อยๆนะ โอเค ว้า
โอเค ตอนนี้ขึ้นมากระด้งแล้วอ้าว thank you มีร่มให้ด้วยสำหรับคุณผู้หญิงแบบที่กลัวดำแบบเรานะคะ
โอ้ยเขามีร่มให้ด้วย ไม่ต้องห่วงโอ
โอเค เดี๋ยวน่าจะนั่งไปเรื่อยๆเนาะ
้ ฮัลโหล เฮ้ยโช
<laughs> เขาคิดว่าเราเป็นคนเกาหลี
เฮ้ย
เป็นคนไทย
ได้อยู่ด้วยเราอะฮัลโหลโอ้เป็นมิตรดีมากเลยอะ
สู้สู้ สู้สู้ สู้ โอเค นี่ข้างทางก็จะมีเป็นร้านอาหารด้วยทุกคน
ว้าว
นี
อ่า
เขามีหมวกให้ด้วย เพราะว่า อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะคะ วันที่บีมมาก็ประมาณ 31 องศาได้ อากาศใกล้ๆกับประเทศไทย
ใช่
ก็ถือว่าโอเคอยู่ในเวที่เราสามารถทนได้
ใช่
แต่ก็ร้อนนะ ร้อนอยู่นะ เฮ้ยเอ้ย อะไรอีกอะโอ้ โอ้ โอ้ my god เขาแกล้งเราอีกแล้วโอเค
อ๋อนี่ไง นี่
เดี๋ยว
เวียนหัวจริงอันนี้เวียนหัวจริงไปแกล้ง
ประเด็นคืออะไรรู้ไหม
อ่า
ประเด็นคือเราจะบอกให้เขาหยุดก็บอกไม่ได้ไง เพราะว่าเขาไม่เข้าใจ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะพายเรือเข้าไปในร่องนี้กันนะคะ
ได้แล้ว โอ้
มีปูด้วย
ปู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 
ทุกคนเห็นไหมปูตัวเล็กๆเนี่ย
เออ
เขาพามาดูปูนะคะ เอ้ยน่ารักอ่ะเอ้ยเอามานะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เขาจะเอาเข้ากระด้งอะทุกคน
โอ
โอ้
้
นี่เขาจับปูให้เราดู เป็นปูกล้ามสีม่วงนะคะ แต่จับแล้วคือปล่อยนะ เดี๋ยวเอาไปปล่อยต่ออุ้ยตอนนี้เขาให้บีมเป็นคนทำ ไหนไหนไหน
ข้างหน้านู้นข้างหน้า
ไหน โอ้ โอ้
โอ้
ว้าว
เก่งมากโอ้โหตัวให้ญ่สุดเลยนะ
โอ ว้ายตายหาตายหัว
เออได้ไม่ขึ้นมาไม่ขึ้นมา โอ
บีม้จับปูได้ด้วย เขาหลอกเรามาจับปูหรือเปล่า
แบบมาช่วยน้าหน่อย น้าเหนื่อยจังเลย
น่าจะหลอกบีมไปจับปูหรือเปล่าคะเนี่ยแต่บีมจะบอกว่าแบบไม่เอาแล้วจ้าก็ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่เข้าใจที่เราพูดเลยเราก็ต้องตามน้ำไป
ใช่
ยืนเต้นกันละคนไทยจะยืนเต้นกันนะคะ
อันนี้คือครัวกระบอง
ควงกระบอง อยากให้ติ๊บอะอยากให้ติ๊บ
อ่า ระวังหล่นระวังหล่น
วิธีการให้ติ๊บ
โอเค
โอเคทุกคนต่อไปเราจะจ่ายตังค์นะคะ โอเค เรือกระด้งนะคะคนละแสนดองนะ คนละแสนดองบีมต้องเอาตังค์ให้เพื่อน ลบไปอีกแสนดองก็150 บาทอาเติ้ล ถ้าใครจะมาเวียดนามทุกคนก็มาตามบีมได้ที่ฮังโคโคนัทนะคะเพราะว่าเรือกระด้งอาจจะมีหลายที่มากๆในเวียดนาม แต่แนะนำฮังโคโคนัทคนน่ารักมาก คนน่ารักมากจริงๆดื่มน้ำมาเรียบร้อยแล้วก็ตกคนละประมาณแก้วละ
50 กว่าบาท
50 บาท60 บาทประมาณนี้ก็คือเป็นเรทราคาของปกติเลยที่ไทยก็จะประมาณนี้ใช่ไหมทุกคนแต่จะบอกว่าที่เนี่ยเขากินไม่ค่อยหวานกันนะคะ คนไทยชอบกินหวานคนที่นี่เขากินแบบ ไม่หวานเลย
สุขภาพอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารขนมหรือว่าจะเป็นน้ำปั่นอะไรเงี้ยเขาจะกินกันไม่หวานเลยบีมมากินที่เนี่ย คือจืดเลยอะแต่ว่าก็โอเคอยู่บีมก็รู้สึกว่าแบบไม่ทำลายสุขภาพเนาะมันไม่หวานเกินไปแต่คนไทยกินหวานวันนี้จะบอกว่ารวมค่าที่พักแล้วค่ากินค่าเที่ยวอะไรแล้วอะไม่ถึงพันนะคะต่อคน
ใช่
พูดเลยว่าแบบ น่ามาเที่ยวนะทุกคนเลยใครที่ดูคลิปนี้อยู่อะแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องแท็กครอบครัวมาเที่ยวเวียดนามกันนะคะคนที่นี่น่ารักมากเพราะว่าคนไทยเขามาเที่ยวเยอะ
ใช่
แล้วเขาก็จะแบบสามารถพูดไทยได้บางคนบางร้านอะไรเงี้ยเขาพูดไทยได้บางคนพูดไทยไม่ได้ก็จะพูดภาษาอังกฤษ
อ่าใช่
แต่ถ้าเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้จริงๆก็
Google
Google Translate เอาค่ะเพราะว่าคนที่นี่เขาก็จะใช้ Google Translate ในการสื่อสารกับชาวต่างชาติอยู่แล้วนะคะเป็นปกติโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เมืองโบราณเลย
อ่า
อันนี้เป็นขนมเวียดนามของเขาอร่อยมากทุกคนเมื่อวานลองกินอยู่
ใช่ โอ้อยากให้ทำใหม่เหลือเกิน
ตังค่ะ
อ่า
How much? 24 one.
24
โอเค
คืออะไรนะ
อันนี้คือ
เหมือนกับพิซซ่า
พิซ
พิซซ่า
ซ่าหอยอันอ๋อ
อ่า
พิซซ่าหอยอันนั่นแหละ
เออก็เหมือนพิซซ่าฮอยอัน
ถูกแล้วเขาจะเลยค่ะทำไม
อืมแป้งกรอบมากเลยอ่ะ
หอมเหมือนผัดไทย
อ
แต่มันคือขืนม
ม อืม
กรอบมาก
อืม
ข้างในจะเป็นกุ้งแห้งอ่ะทุกคน กุ้งแห้งกระเทียม ต้นหอม แล้วก็ไข่นกกระทา
อืม อืมอืม
แล้วจำไว้ได้ด้วยนะในกล้องอ่ะ
อืม
ดอง เหมือนเขาจะเป็นไส้กุ้งกับไส้หอยแล้วก็จะมีหอมเจียวโรยแล้วก็จะเป็น
อืม อืมอันนี้
โอเค
พริกเผาโอเค
พริกเผาบ้านเขา แล้วก็จะมี น้ำทีน้ำชา
อืม
น้ำซุปแหละ
เออ
โอเค ลองซิมไส้กุ้งก่อน
ไส้กุ้งไหนไหน
ใช่ไส้กุ้ง
โอ
ไม่รู้กุ้งหรือเปล่า
้
ข้างนอกเป็นแป้ง ข้างในเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
น่าจะเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้
อืม อืมข้างในเป็นกุ้งแห้ง
อื
แต่ว่าข้างนอกอ่ะ
ม
จะเหมือน แผ่นแป้ง นุ่มๆมันลื่นอร่อย
อืม
มันอร่อยนะแต่อธิบายไม่ถูกไงว่า
อืม
อืมว่ามันคืออะไร
อุ้ย 30,000 ดอง
30,
30,000 ดอง
30 đồng.
โอ้ฮะเดี๋ยวเราชิมก่อนนะเนี่ยก็ซื้อแล้ว
เอาบ้างอาม
Kệ, kệ thử là nó uống chua.
อื ม
Mà nó ngọt mà.
ตั้งสติก่อนสตาร์ทด้วย
ระวัง ระวังได้เม็ด
ได้เลย
เฮ้ย เฮ้ยมันสดชื่น
เฮ้ย
เออมันชาเหมือนชาแต่มันไม่มีมะนาว
เหมือนชาอะไรอ่ะ
จริงเหรอ
ชาเหมือนชาธรรมดา
ดีดีดี
ดีตรงไหน
สดชื่นสดชื่น
เอาไหม
แบบมันดียังไง
มันดีแบบมันสดชื่นมันไม่ได้เปรี้ยวมากไม่มีรสชาติไหนโดดเลย
ไม่หวานมาก
อืม
รสชาติเหมือนชามะนาวแต่ว่าเป็นแบบไม่เปรี้ยวมากอ่ะ
อืม
30,000ก็ประมาณกี่บาทนะ
20,000 20,000
20,000เนาะ
อืม
20,000ประมาณกี่บาท
20ได้ไหม20 บาท อืม
แก้วละ20 บาทนะคะ สดชื่นอร่อยมากรสชาติเหมือนชามะนาวเนี่ยแหละแต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวโดดเขาจะมีความหวานนิดนึง ไม่มีรสชาติไหนโดดเลยเนาะ
อ่ะงั้นฝากได้
ไปต่อไปนะคะเราจะมาลองกินเช
Anh chị một tâm ngồi đi em.
อร่อย
แล้วบีมก็ไม่นานแล้ว
Rồi.
เขาจะมีอะไรใส่เข้าไปเยอะกว่า
เยอะมาก
มีถั่วเหลือง
อืมนี่เหมือนนมน้ำอ่ะอันนี้ถั่วนมน้ำอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องมาชิมว่ารสชาติเหมือนหรือเปล่า
อ่ะ
อร่อยเลย
เฮ้ย
สดชื่นมาก
อืม
ประเทศไทยติดหวานจริง
อ่า
เพราะที่นี่ไม่หวานเลย ใช่ จะหวานแค่เฉพาะบางส่วนที่มันมีรสชาติหวานอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นน้ำของเขาอะไม่หวานเลย
อืม
โอเคทุกคนต่อไปเดี๋ยวเราจะลงเรือนะคะ ก็ลงเรือเนี้ยก็จะตกคนละแสนแต่ว่าก็จะนั่งได้แป๊บเดียว
อืม
เพราะว่า เพื่อนเราไปต่อราคามา
อ่า
จากคนละ 300,000ใช่ปะเหลือคนละแสนเพราะว่า300,000เนี้ยคือมันจะนั่งไปกลับไปกลับไม่ถึงร้อย
ร้อยกว่าบาทร้อยนิดๆใช่ร้อยกว่าบาท
นิดๆอะ ประมาณร้อยเกือบ150 บาท
อ่าใช่
โอเคค่ะ
โธ
ลอยลอยกระทง
มีลอยกระทงนะคร
โอ้ยเขามีกระทังให้ลอยด้วยนะคะ
บ เออดีมาก
ซึ่ง เพื่ออะไร
<laughs>
เขาปกติจะมีลอยกระทง
ไม่รู้
อ่า
ทุกวัน
อ๋ออ่ะ
ใช่
ของพลอยก่อน
ให้อธิษฐาน
อธิษฐานเลยค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อนร้อน
ร้อนร้อนร้อน
อุ้ยร้อน
ร้อนๆนะ อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อน โอเค
ไปแล้
ไปแล้วโอ้
ว โอเค
โอเค
ตอนนี้คือพวกเราอะ เลือกที่จะขึ้นเรือมาเพื่อหนีคน คนเยอะมากถ่ายตรงไหนก็คือติดคนไปหมดเลยแล้วก็นั่งพักเท้าด้วยเพราะว่าวันนี้เดินทั้งวันเลยนะคะ
ใช่
ก็เลย เลือกขึ้นมา นั่งเรือสักประมาณไม่ถึงชั่วโมงหรอกสักแป๊บหนึ่งเราก็จะกลับ
นี่ขนาดเราหนีคน
ขนาดเราหนีคนแล้วนะผ่านไป
คนอยู่บนเรือ
โอ้โห คือตามเราลงมาอ่ะ
เยอะมากนี่ขนาดหนีลงมาน้ำแล้วนะคะทุกคน โอเค ทุกคนอันนี้ก็ดึกแล้วนะคะมืดแล้วเดี๋ยวเราจะมากินอาหารตอนเย็นกันนะคะตอนนี้เรายังไม่ได้กินอาหารเลยก็คือแบบหิวมากแล้วก็เพลียมากเราก็เลยเลือกเป็นร้านซีฟู้ดร้านนี้นะคะทุกคนบอกเลยว่าแบบ เมนูเขาสดมากแล้วของเขาแบบใหญ่แบบ แปลกอะของเขาแปลกเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่กุ้งมังกรตัวเบ้อเร่อเลย แล้วนี่ก็น่าจะเป็นหอยงวงช้างมั้ง นี่นู่นทุกคนเห็นไหมนั่นคือฉลาม นั่นคือฉลาม 600,000
อันนี้หอยงวงช้างไหม
650,000
หอยงวงช้าง
ใช่ โอ้นี่ปูตัวเบ้อเร่อเลย
แครบ
ว้าย ปูอลาสก้า ปูอลาสก้าดู
มือว่าใหญ่แล้วนะ
เออใหญ่กว่ามือเติ้ลอีก ก็คือแบบ เยอะมาก
นั่นคือแบบ
บอกว่าร้านนี้อาจจะแพงนะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราสู้ค่ะ
โอ้
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ปูอลาสก้านะคะ
ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
ร้านเนี้ยก็จะเป็นประมาณนี้แหละคือเขาจะไม่มีเมนูให้เรานะคะแต่ว่าให้เราอ่ะเดินเข้ามาเลือกแบบกุ้งหอยปูปลาเองแล้วเขาจะมาบอกว่าแต่ละอย่างสามารถทำอะไรได้บ้างอย่างเช่นแบบ ทอดกระเทียมผัดบาร์บีคิวหรือว่าอะไรประมาณนี้หรือว่าจะกินสด อะไรอย่างนี้เขาก็จะบอกเราแล้วให้เราเลือกว่าเราจะทำอะไรก็จะมีหอย2อย่างแล้วก็กุ้งแล้วก็มีอะไรอีกนะ
อ่า แล้ว
ก็ประมาณ3อย่าง
เออประมาณ3-4อย่าง
ประมาณ3-4อย่างละกันเดี๋ยวเรามาดูยอดรวมยอดสรุปของวันนี้อีกทีนึงว่ามื้อนี้จะตกกี่บาทนะคะ
ได้
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปรอกันนะมาแล้วค่ะทุกคน
ได้ โอเค
อันนี้คือตกจานละ300หรอ
ใช่
นี่จานละ300หรอ
300กว่าบาท
ก็ตัวแล้วประมาณ80ได้
ตัวละ80
300
เออ300ก็เท่ากับที่บ้าน
อุ้ยมันถูกมากเลยนะ300อ่ะ
ใช่แล้วดิ้นกระเดวกระเดว
กดข้างหน้า
กดแล้วจัดแล้ว
อันนี้คือบิลที่เราไปกินอาหารสักครู่นะ
อ่า
<laughs> เมื่อสักครู่นะคะ 1,600,000 ดองนะคะ
โอ้
ก็หารคนละ
เป็นยัง
400,000
เท่าไหร่นะ
หารคนละ 400,000 ก็มื้อนี้ก็อิ่มจุกๆไปนะคะ
ตกคนละ590 บาท
กลับมาที่พักแล้วนะคะ บิงก็จะมาสรุป ทุกอย่างให้ทุกคนฟัง บีมมาเที่ยว 4 วัน 3 คืนนะคะ ทุกคนด้วยงบ 10,000 บาท ก็ประมาณ 6 ล้านดองนะคะ และจะบอกว่าคือเหลือ แบบเหลือๆเลยทุกคน วันนี้บีมใช้แบบฟุ่มเฟือยมากๆเลยนะคะ แต่ว่า ใช้ไปแค่ประมาณพันเกือบ 2,000 ไม่ถึง 2,000 ด้วยซ้ำ แต่ถ้าบีมไม่กินซีฟู้ดนะบีมก็จะใช้ไปแค่พันนิดๆเองค่ะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมอ่ะเดี๋ยวบีมจะทิ้งไว้ให้ทุกคนดูข้างๆนี้เลย แต่ต้องบอกก่อนว่าภายในคลิปนี้ทริปอื่นๆที่บีมจะไปอ่ะอาจจะ ตัดมารวมมายำในคลิปนี้ไม่ได้ ทุกคนต้องตามไปดูในคลิปถัดไปนะคะ แต่ว่าบีมจะบอกว่าทริปถัดไปบีมไปไหนบ้างมาดูกัน พรุ่งนี้บีมก็จะไปบาน่าฮิลนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนโรงแรมก็คือต้องเดินทางขึ้นเขาไป แล้วก็ไปจองโรงแรมข้างบนเขา แล้วก็ไปนั่งกระเช้า <laughs> ไฟฟ้า แล้วก็ไปสะพานมือนะคะ ที่เขาชอบไปถ่ายรูปกัน ที่บีมมาเที่ยวก็คือดานังนะคะ ทุกคน ใครดูคลิปนี้ก็แท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องแท็กครอบครัวมาตามกันได้ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตไปก่อนนะคะ ทุกคน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย